ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Car Vista วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับยานพาหนะที่กำลังเป็นที่จับตามองของปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือรถบ้านไฟฟ้าแบบ สาม ล้อหรือ Electric Tricycle RV Camper รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่มาพร้อมการออกแบบล้ำยุคและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การเดินทางยุคใหม่อย่างสมบูรณ์แบบ รถรุ่นนี้ถูกพัฒนาเพื่อตอบสนองทั้งนักเดินทางสายแคมปิ้งและผู้ที่ชื่นชอบชีวิตอิสระที่สามารถใช้ชีวิตได้ทุกที่บนท้องถนน ตัวถังของ Electric Tricycle RV Camper สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้มีขนาดกระทัดรัดแต่แข็งแรง ใช้วัสดุน้ำหนักเบาอย่างอลูมิเนียมอลลอยและโครงสร้างคาร์บอนไฟเบอร์ที่ช่วยลดน้ำหนักรวมได้มากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับรถบ้านรุ่นทั่วไป ทำให้สามารถขับขี่ได้คล่องตัวในทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือทางชันบนภูเขา ดีไซน์ด้านหน้ามีลักษณะโค้งมนตามหลักอากาศพลศาสตร์ช่วยลดแรงต้านลม ส่วนไฟหน้าและไฟท้ายเป็นระบบเลดอัจฉริยะที่ปรับความสว่างอัตโนมัติตามสภาพแสง ภายในของรถรุ่นนี้ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อให้เหมาะกับการใช้ชีวิตบนท้องถนนอย่างแท้จริง ห้องโดยสารสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการ เช่นเปลี่ยนจากพื้นที่นั่งเล่นเป็นเตียงนอนได้ภายในไม่กี่วินาที มีพื้นที่ครัวขนาดเล็กที่ติดตั้งอุปกรณ์พื้นฐานครบทั้งเตาไฟฟ้า ตู้เย็นขนาดมินิและไมโครเวฟพร้อมระบบจัดเก็บของที่ซ่อนอยู่ภายในผนังเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอย ภายในตกแต่งด้วยวัสดุรีไซเคิลคุณภาพสูงเพื่อความยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบพลังงานของ Electric Tricycle RV Camper สองพันยี่สิบหก ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงแบบ Dual Drive ให้แรงบิดสูงสุดถึง สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร และกำลังรวมกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าสามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง เจ็ดจุดห้า วินาทีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนรุ่นใหม่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงให้ระยะทางวิ่งสูงสุดถึง หกร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง และรองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ภายในเวลาเพียง สามสิบห้า นาทีเท่านั้น นอกจากนี้รถยังมาพร้อมเทคโนโลยีออโต้โฮที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ โดยเฉพาะเมื่อต้องจอดบนทางลาดชันหรือในสภาพจราจรติดขัด ระบบจะล็อกล้อโดยอัตโนมัติเมื่อรถหยุดนิ่ง และจะปลดล็อกเมื่อผู้ขับเหยียบคันเร่ง ทำให้ไม่ต้องคอยเหยียบเบรกตลอดเวลา ซึ่งช่วยลดความเมื่อยล้าระหว่างการขับขี่ทางไกลได้อย่างมาก ในด้านการขับขี่ Electric Tricycle RV Camper สองพันยี่สิบหก ใช้ระบบกันสะเทือนแบบ Smart Adaptive Suspension ที่สามารถปรับระดับความสูงและความแข็งของโช้คได้ตามสภาพถนน ระบบนี้ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแม้บนถนนขรุขระ และยังช่วยให้ผู้ขับสามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นคงเมื่อเข้าโค้งหรือขับด้วยความเร็วสูง ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกไฟฟ้า สี่ จุดพร้อมระบบ Regenerative Braking ที่ช่วยชาร์จไฟกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ทุกครั้งที่เบรก ในส่วนของเทคโนโลยีภายใน Electric Tricycle RV Camper สองพันยี่สิบหก มาพร้อมจอแสดงผลกลางขนาด สิบห้า นิ้วรองรับระบบสัมผัสเต็มรูปแบบเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto ระบบนำทาง จี พี เอส อัจฉริยะที่สามารถคำนวณเส้นทางประหยัดพลังงานและแสดงจุดชาร์จไฟฟ้าที่ใกล้ที่สุดแบบเรียลไทม์พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bose ที่ให้ความคมชัดทุกย่านเสียงนอกจากนี้ยังมีระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ช่วยควบคุมอุปกรณ์ภายในโดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย ด้านความปลอดภัยรถคันนี้ติดตั้งเทคโนโลยี Advanced Safety Shield ที่ประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วคงที่แบบอัจฉริยะ ระบบตรวจจับคนเดินถนน และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อช่วยในการถอยจอดเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับในทุกสถานการณ์ หากพูดถึงความสะดวกในการอยู่อาศัย Electric Tricycle RV Camper สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ สอง โซนที่สามารถควบคุมอุณหภูมิแยกกันได้ระหว่างผู้ขับและผู้โดยสาร มีพัดลมระบายอากาศบนหลังคาพร้อมแผงโซลาร์เซลล์ที่ช่วยเสริมพลังงานให้ระบบไฟฟ้าภายในรถ และยังสามารถเปิดเป็นหลังคาพาโนรามิกเพื่อชมวิวท้องฟ้าในยามค่ำคืนได้อย่างสวยงาม ในด้านตลาดรถรุ่นนี้จะเริ่มเปิดตัวในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก ในตลาดยุโรปและญี่ปุ่นก่อนจากนั้นจะขยายสู่ตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศไทยในช่วงปลายปี คาดว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติม ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับคุณสมบัติและเทคโนโลยีที่ได้รับ โดยเฉพาะในยุคที่การเดินทางแบบยั่งยืนกำลังเป็นเทรนด์หลักของโลก Electric Tricycle RV Camper สองพันยี่สิบหก ถือเป็นยานพาหนะที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ชีวิตคนรุ่นใหม่ที่ต้องการอิสระ ความสะดวกและความยั่งยืนรถคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือในการเดินทาง แต่เป็นบ้านเคลื่อนที่ที่ให้ทั้งความสบาย ความหรูหราและความปลอดภัยในทุกเส้นทางไม่ว่าจะเดินทางใกล้หรือไกลก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มรูปแบบบนถนน สรุปแล้ว Electric Tricycle RV Camper สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีทันสมัยและแนวคิดแห่งการใช้ชีวิตอย่างอิสระที่แท้จริง เหมาะสำหรับคนที่รักการเดินทาง ชอบความแตกต่างและต้องการสัมผัสประสบการณ์ใหม่ในทุกการขับขี่ อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Vista เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่